แนะนำขอในเด้อแม่เด้อลูกเป็นผู้นำ โปรดภัยลูกหลานได้
คุณยายชื่อคุณยายอะไรครับ
ป้าแมวจ้ะ
ป้าแมว
ป้าแมว
อ๋อป้าแมวกับป้าบัวนะครับเป็นคนที่ดูแลแล้วก็
เป็นคนที่ดูแลอยู่นี่
ครับ ที่ดูแลแม่โสระพีอยู่นะครับ ก็มาขอโชคขอลาภครับ
ก็ทำความสะอาดล้างอาบน้ำให้แล้วก็มาขอ
ครับ ทำความสะอาด อันนี้ก็คือบริวาร
บริวารของ
ครับ
แม่
บริวารของแม่โสระพีนะครับ
เลขสี่
เลขอะไรนะครับ
เห็นไหมนี่
เลขอะไรครับป้าบัวพูดดังหน่อย
ป้าเห็นเลขสี่
ป้าเห็นเลขสี่เนาะ
ใช่
ป้าบัวเห็นเลขสี่แล้วนะครับ อันนี้ป้าบัวคนแรกนะครับเนี่ยที่มาทาเนี่ยกับป้าแมวครับ ที่มาลูบมาคำอยู่นะครับ
789นี่ใช่ไหมนี่
เดี๋ยว
มาดูที่นี่
ไหน
นี่
เดี๋ยวป้าโทษนะครับ
นี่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 สามตัวเลยนี่ นี่เห็นแล้วนี่989นั่นนี่นะเลข9นั่นอย่างนี้นะ988อะไรนี่ตัวนี้น่ะ
คือเลข3เลข5ป่ะ
นี่นี่ นี่เลข9นี่
ไหนผมเล็งก่อน
93นี่9นี่เลข9
ไหน
นี่นี่นี่9 93 935ป่ะ นี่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 
เหมือนเลข 5
เลข 9นี่
เหมือนเลข5
955หรือเปล่า ดูสินี่มีหางขึ้นอย่างเงี้ย นี่สองตัวเลยนี่9
ทำไ
9 3 5
มผมเห็นเป็นตัวหนังสือเห็นออ่างแล้วก็งองู
ไม่รู้
ผมเห็นเป็นออ่างกับงองู
เห็นเลขแม่เห็นเลข9นี่
นั่นแหละ ครับ
9ไหนนี่ส่องดูสิ ต้องเอาโทรศัพท์
น่าผมเห็นออ่างกับงองูเนี่ยไหนตรงจุดมันน่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ
นี่แม่เห็นสามตัวเรียงเลยนี่
นี่จุดนี่นี่
นี่เลขนี่สามตัวเลย
<laughs> ยัง
เลขสาม
เห็นไหมนี่นี่สามตัวเลยนี่นี่
ใช่ใช่ใช่สาม
นี่นี่สามตัวเรียงเลยท่านให้แล้วนี่ นี่นี่นี่ นี่ แต่แม่
แต่ว่าผมเห็นข้างบนมือป้าบัวน่ะเป็นเลขหนึ่งเลขสาม
เห็นสามตัวเลยนี่นี่นี่
แต่ขยับมาอีกครับป้าบัวขยับมาทางนี้
นี่
นั่นแหละตรงข้างบนเล็บป้าบัวน่ะผมเห็นเป็น13นั่นนะครับ
13
ครับ
แต่แม่เห็น9นี่
นั่นแหละตรง
935
ครับ
นี่
ตรงเล็บป้าบัวลองชี้มาตรงร่องนั้นอีกทีนั่นแหละครับ
นี่เลขหนึ่งนี่หนึ่ง
นะครับเลขเนี่ยคือป้าบัวนี่ตรงนั้นแหละครับขึ้นมาอีก
จ้า
เลขหนึ่งเลขสามนะผมเห็นนะครับนั่นแหละนั่นแหละตรงป้าบัวจิ้มอยู่นะครับนั่น
จ้าแน่ จ้าจ้า
ผมเห็นนะทีแรกผมเห็นออ่างกับงองูอยู่ทางนี้
สามตัวเลยนี่ท่านให้นี่
องค์
นี่เจ๊น้อยบ้าง
ทอง
ทอง
ครับ
นี่
ผมคิดว่าเป็นแบบนั้น
องค์ทองบ่
คำว่าทองอ่ะ
ทอง
ผมเห็นออ่างกับงองูแต่ทอทหารไม่เห็น
โอ้สงสัยเพิ่นจะเป็นองค์ทองมั้งนี่เนาะ แม่ตะเคียนทอง
ผมเห็นออ่างกับงองูแต่ว่า
บริวารองค์ทองมั้ง
ตรงเล็บนะเห็นเลขสาม
นี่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  ดูสินี่9 5อะไรนี่มัน5เหมือน3เลยนี่9เลข9นะนี่
ครับ นี่ครับมีป้าบัว
9 8
ป้าน้อย
ป้าแมว
เอ้ยเจ๊น้อยแล้วก็ป้าแมวครับ <laughs> อยู่เนี่ยก็อยู่กับผมก๊อกก๊อกนิว
นี่เจ๊น้อยนี่จริงๆนี่
ครับ
ดูดีๆดูดีๆ
นี่ นี่9นี่
ครับเอาตามป้าบัว
9
ครับ
9 3
ป้าแมวไม่เห็น
9 3 5เนี่ย
แต่มันหาเบิ่งให้ยังเห็น
ครับป้าบัวเห็น 935นะครับ
เห็นอยู่บ่จัก
นี่นี่นี่เลข
แต่ว่าก๊อกก๊อกนิว
จักแม่นหยัง
3 นี่ 3 9 3
เห็น 13
เห็นอยู่บ่จัก
แต่ตัวนี้